เข้ามาทางทิศทิศตะวันตกนะครับ
เข้ามาทางทางทิศตะวันตกนะครับคือทางด้านด้านนี้นะครับตามช่องอมรานะครับขวัญและกำลังใจเนี่ยในการต่อสู้สูงนะครับกำลังบำรุงไม่ขาดแคลนนะครับเพิ่มเติมกำลังได้ถึง ยี่สิบเจ็ด หมวดปืนเล็กนะครับเข้าสู่ บ้านห้วยน้ำขาวนะครับเพื่อส่งผ่านพื้นที่
วันนี้นะล้อทางด้านปีกซ้ายของเราเนี่ยเป็นล้อเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศรี นะครับรอชกราชย่านะครับเป็นหมวดหนุนครับเข้าที่รวมพลบริเวณพิกัด หนึ่งหกแปด สามสองสอง หนึ่งหกแปด สามสองสอง เราจะใช้การตั้งรับแบบพื้นที่นะครับโดยการวางกำลังสองหมวดปืนเล็กในแนวหน้านะครับสองหมวดเล็กในแนวหน้า และ โดยให้หมวดปืนเล็กที่หนึ่งวางกำลังทางด้านปีกซ้ายนะคือฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เนี่ยเป็นเป็นเป็นพื้นที่โล่งขึ้นไปนะเป็นพื้นที่ ของหมวดหนึ่งเรายืนอยู่ตรงย่านกลางระหว่างหมวดหนึ่งและหมวดสองนะครับส่วนหมวดสองวางกำลังทางด้านปีกขวาทางด้านนี้ขึ้นไป ขึ้นไป ด้านนี้ ส่วนหมวดปืนเล็กที่สามเป็นเป็นกองหนุนนะครับ เป็นกองหนุนอยู่ทางด้านหลังนะครับ
นะครับจากหันหันที่แนวแนวขอบของของถนนเนี่ย แนวธงแดงเนี่ยนะครับ แนวไอ้ แดงตัดตัด ตรงนี้เนี่ยเป็นแนว ของนครนะครับแนวของด้านที่นรกแนวที่เราวางตัวตั้งรับอยู่นะครับนะครับนี่เนี่ยก็คือมันจะต้องถอนหมดหนึ่งก่อนถูกต้องไหมครับการถอนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นลำดับขั้นเดี๋ยวผมจะกำหนดเอาไว้สามสามขั้นนะครับสามขั้นก็คือ จากแนวถนน มาถึงแนวธงเหลือง ดูนะครับถึงแนวธงเหลืองระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนี่เป็นแนวขั้นที่หนึ่งแนวขั้นเหลืองนะครับแนวขั้นที่หนึ่งต่อไป แนวขั้นที่สอง อยู่แนวธงขาว เห็นธงขาวไหมครับ ปุ๊บก็รายงานมาคือคือไอไอตอนยิงปืนเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นกองเลยพออาวุธไหนจบ รายงาน
หมู่สองทำการรบต่อไปเพื่อต้องการที่จะเอาชนะข้าศึกให้ได้
อ้าวทุกคนยิงได้ยิง
สี่ร้อย
หน้าเป้าเห็นเป้ามายิงเลย
จอกกลางเป้าเลย
ยิงยิง
ตรงเลยเห็นไหม
ยิงไป ไป ไป
ตรงแล้วตรงแล้ว
ไป ไป
ขุนแผนจากขุนแผนสองเปลี่ยน
คุณแผน
ขุนแผนสองตรวจพบ ตรวจระวังป้องกันหน้าถอนตัวทางปีกซ้ายระยะห้าร้อยเมตรเปลี่ยน ขุนแผนสองเปลี่ยน ทราบ ขุนแผนจากขุนแผนสองเปลี่ยน
คุณแผน
ขุนแผนสองตรวจพบข้าศึกติดตามตรวจระวังป้องกันหน้าจำนวนสองกองร้อยระยะแปดร้อยเมตรเปลี่ยน
รับทราบรับทราบให้ลูก ตรวจการให้ดีนะครับเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
สองเก้า สองสองสามสองสี่จากขุนแผนสองเปลี่ยน ให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมนะแจ้งลูกๆให้ทราบด้วยข้าศึกกำลังใกล้เข้ามาแล้วเปลี่ยน
นะครับโดยเฉพาะตัวผู้หมวดเนี่ยสามารถ เข้าใจขั้นตอนนะครับเข้าใจขั้นตอนมีความ ตั้งใจดีนะครับ